ตามไปดูท่าน
อืมครับดูเลย
ท่านประยุทธ์ดีกว่า
อ๋อครับ
มีคนเขาน้อยอกน้อยใจนะคะ ว่าทำไมไม่มาพบมาเจอบ้างเลยเล่า มารอตั้งแต่ตีสี่ตีห้าที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
เออ อา ครับ
ผู้สื่อข่าวก็ตามไปอยากจะถามหลายเรื่อง
อืม
ท่านก็ไม่ตอบนี่แหละค่ะพลเอกประยุทธ์
อา เป็นครั้งแรกนะ
ใช
นี่เทียบ่ที่ที่ลงพื้นที่
ลงพื้นที่หลังจากที่แหมเป็น
ครับ
อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ก็ลงพื้นที่ไปค่ะ
อา
เพราะว่าติดตามเรื่องน้ำท่วม แล้วก็มีคนติดตามท่านไปอีกที
อา
เพราะอยากจะให้กำลังใจนี่ไปกันเยอะเลยค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะท่านเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมแล้วค่ะ
อืม
ครั้งนี้ลงพื้นที่ไปที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาติดตามดูพนังกั้นน้ำหน่อย เพราะว่าตอนนี้น้ำเหนือเริ่มจะมาแล้ว
อืม ครับ
เดี๋ยวจะไหลบ่าเข้าท่วมก็มีเจ้าหน้าที่ที่ติดตามไปเยอะค่ะ
เออ
มีเจ้าหน้าที่ทหารนะคะ แล้วก็คนที่ทำหน้าที่บรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนส่วนใหญ่ก็จะเป็นทหารม้าที่สี่
อา
กองพันทหารม้าที่สิบเอ็ด รักษาพระองค์ กรมทหารม้าที่ห้า รักษาพระองค์ แล้วก็มณฑลทหารบกที่สิบแปด
อืม
ค่ะ ไปดูแลกันอยู่ตรงนั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านวีรชัยก็มาค่ะ ไปไหว้พระบ้าง ไปดูตรงนู้นตรงนี้บ้าง แล้วก็บรรจุกระสอบทรายโชว์ผู้สื่อข่าวกันด้วยนะคะ เดินทางเข้าไป แต่ท่านประยุทธ์ก็บอกว่าช่วยๆกันหน่อยนะ ช่วยๆกันดูแลพูดแค่นี้ค่ะ
อืม ครับ
กำชับว่าทุกๆฝ่ายทำงานร่วมกันให้ดีนะคะ ผู้สื่อข่าวอยากรู้จังเลย
อืม
ว่า
ครับ
ท่านจะเตรียมตัวยังไงในเรื่องการชี้แจงข้อกล่าวหาต่อหน้าศาลรัฐธรรมนูญประเด็นวาระดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
เออ
แปด ปี ข่าวออกมาแล้วออกมาหมดแล้ว
อา
แต่อยากจะรู้ว่าความคิดเห็นของท่านเป็นอย่างไร ถามท่านประยุทธ์ค่ะท่านนิ่งไม่ตอบค่ะเปิดโหมดปิดเสียงเลยนะคะ
อื มครับ
ไม่พูดอะไรเลยค่ะ และมีประชาชนพี่ๆน้องๆแม่ๆป้าๆค่ะ ไปรอตั้งแต่ตีสี่ตีห้ารอพบหลังจากที่ท่านกราบพระเสร็จนะคะ มีป้ายด้วยว่านายกสู้สู้คนอยุธยารักลุงตู่ไปรอค่ะ แต่ปรากฏว่านี่เห็นไหมยืนเข้าแถวตัวตรงเต็มบรรทัดกันเต็มไปหมดเลยค่ะลุงตู่อยู่ยาวนายกสู้สู้อยุธยารักลุงตู่
อา ครับ เออ อา อา
แต่ปรากฏว่าลุงตู่ว่า
อืมครับ
ไม่มาเจอไม่มาพบไม่มาให้หอมแก้มไม่มาพูดคุยเลย
เออ
น้อยใจค่ะไปถามชาวบ้านชาวบ้านบอกว่าน้อยใจแล้วนะ
อา อื
ต่อมาไม่มาแล้วนะเพราะว่ามาแล้วก็ไม่ให้เจอไม่ให้พบแบบนี้ค่ะ
มครับ อ๋อ เออนะครับนี่นะ
อุตส่าห์ก็ให้กำลังใจก็ยังรักเหมือนเดิมละค่ะแต่ว่าผิดหวังนิดหน่อยไม่ได้เจอเนาะ
ครับ เออ ครับแล้วก็วันนี้นะครับข่าวสารท่านให้ทางทีมกฎหมายนะครับทำเอกสาร ยี่สิบ หน้า
อ่าเป็นหนังสือดีกว่า
ส่งถึงศาลรัฐธรรมนูญชี้แจงแล้วนะครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง